มาแล้วถึงร้านเฝอแล้ว เดี๋ยวพี่ไก่พามากินร้าน อะไรวะ ไม่รู้อ่ะใครอ่านออกเดี๋ยวไปอ่านเองแล้วกัน <laughs> ห้อง ใช่ป่ะ เดี๋ยวพาข้ามถนนไปดูก่อน นี่นะร้านนี้อยู่หัวมุมเลย อ่ะ เดี๋ยวไปดูหน้าตาที่จะเป็นอย่างไร นี่นะเมนูก็ประมาณนี้อ่านไม่ออกสักอัน <laughs> อ่ะ นี่นะอยู่ติดโรงเรียนเลย <laughs> โรงเรียนอยู่ข้างหลัง มีพริกมีมะนาวมีผัก มีกิมจิด้วยพี่เหมือนกิมจิเลย แล้วก็ถั่วงอก นี่นะประมาณนี้อ่ะ อาหารก็ประมาณนี้นะเฝอ มีหมูกรอบ
เหมือนบ้านเราเลย เออเนี่ยน่ากินอ่ะ
แล้วก็กุ้ง โอ้โห
เออเธอไม่ต้องไปอย่างนี้หรอกมันแบบนี้ได้ไง
เบลอเทอร์เลยอ่ะประมาณนี้มื้อกลางวัน ร้านก็นั่นนะชื่อร้าน อยู่หัวมุมเลยแต่ไม่รู้ถนนอะไร มาตำกันได้จ้า อ่ะ เต็มโต๊ะเลยนะกุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะ
กุ้งห่อผ้า
มือบังมือบังกันเออ
เรียกกุ้งห่อ
เนี่ยเราพกน้ำจิ้มอะไรมาเอง
จิ้มซีฟู้ด แล้วชิมก่อนน้ำจิ้มมาก่อน
กรอบไหม รสชาติเป็นยังไงแม่
กรอบ
ไม่เฝอเนื้อเฝอเนื้อ ไม่รู้ว่าปรุงเขาต้องใส่อะไรมั่งนะนี่ ใส่พริกใส่ถั่วงอก กินกับผักอะไรไงแม่คำดิ คำคำคำ นะ อ่ะป้ายร้านอีกที <laughs> โอเคนี่คนอย่างแน่นเลยนะเนี่ย